การก้มๆเงยๆหรือว่ามีการขยับศีรษะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ซิลิโคนเนี่ยมีการเคลื่อนได้นะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอเนาะรอให้จมูกเนี่ยมันเริ่มรัดแกนก่อนเริ่มให้ยุบบวมดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ Tonliew Clinic ค่ะวันนี้มาหัวข้อที่ทุกคนถามเยอะมากๆอีกเหมือนเดิมทำไมทุกคนถามเยอะทุกหัวข้อเลยเนาะอ่าวันนี้หัวข้อจมูกนะทุกคนปันทิกจมูกปังไม่ฟังไม่ได้แล้วนะคะอยากอยากรู้หัวข้อไหมถ้าอยากรู้หัวข้อก่อนอื่นเข้าไปที่ YouTube ให้หมอกดกระดิ่ง ลืม subscribe หมอนะคะเพื่อหมอเป็นคนแรกนั่นเองหัวข้อวันนี้ทุกคนก็ถามมาประปรายอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักในการแบบหลังเสริมจมูกแต่ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะหลังเสริมจมูกสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตอนไหน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบเอ่อคนก็แบบเหมือนบางคนก็ให้ความสำคัญนิดนึงหรือใส่ใจนิดนึงก็จะอยากถามอยากอยากรู้อะไรเงี้ยก่อนอื่นเลยคือหลังเสริมจมูกมาใหม่ๆแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรก็คือมีจะมีปัญหาเรื่องของจมูกมันมีโอกาสเคลื่อนได้หรือขยับได้นั่นเองนะคะเพราะมันยังบวมอยู่พอมันบวมอยู่ก็เหมือนลูกโป่งเนาะเวลามันก็อาจสามารถลอยไปลอยมาได้นะคะดังนั้นเนี่ยการก้มๆเงยๆหรือว่ามีการขยับศีรษะเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ซิลิโคนเนี่ยมีการเคลื่อนได้นะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรอเนาะรอให้จมูกเนี่ยมันเริ่มรัดแกนก่อนเริ่มให้ยุบบวมดีก่อนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยในเคสเสริมใหม่เนี่ยก็จะเริ่มยุบบวมเข้าที่เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะดังนั้นก็จะเป็นที่มาของคำตอบว่าหลังเสริมจมูกมีเพศสัมพันธ์ได้ตอนไหนก็คือหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะหรือในกรณีที่เป็นเคสแก้อันนี้ส่วนใหญ่หนึ่งเดือนเนี่ยเคสเสริมใหม่จะยุบบวมแทบจะ
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วแต่ถ้าเป็นเป็นกรณีที่เคสแก้เคสแบบแก้เสริมซิลิโคนมาหรือแก้ขูดสารเหลวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องดูเป็นเคสเคสไปโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเคสแก้เนี่ยจะยุบบวมอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนขึ้นไปแต่ในเคสขูดสารเหลวมีโอกาสหกเดือนขึ้นไปนะคะดังนั้นแล้วก็แต่หกเดือนคงนานไปเนาะ เอาเป็นว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเริ่มยุบบวมนะถ้าเราดูแล้วจมูกเราเริ่มยุบบวมเริ่มมีการรัดแกนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะไม่ได้แบบเป็นคำตอบที่ตายตัวเป๊ะๆต้องกาปฏิทินเลยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ครบสามสิบเอ็ดวันอ้าวมีได้ไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะหลักๆปัจจัยก็คือหนึ่งก็คือต้องยุบบวมเต็มที่นะคะสองจมูกเริ่มมีการรัดแกนนะคะแล้วก็ในช่วงแรกๆเอยเนี่ยในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยด้วยความที่เราไม่อยากให้มันขยับก้มก้มเงยๆเยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ให้ทำแบบนั้นนะอ่ะก็จบกันไปสำหรับคำตอบนี้ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะแต่ว่าบางคนแบบถ้าเผลอมีแบบหมอน่าเครียดไหมก็ให้สังเกตอาการจมูกตัวเองดูนะว่ามีอาการจมูกแบบเหมือน จมูกมันเหมือนแบบจากปลายมันอยู่อย่างนี้แล้วมันเคลื่อนลงมาหรือเปล่าเนาะหรือว่ามีอาการแบบบวมมากกว่าปกติหรือแดงมากกว่าปกติหรือมีอาการตึงปลายมากกว่าปกติคืออาการตึงอ่ะมันเป็นได้อยู่แล้วสำหรับการเสริมจมูกใหม่ๆแต่ว่าอาการตึงที่มันแบบตึงเหมือนซิลิโคนเคลื่อนลงมาแบบปลายผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นน่ะมีหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยอาจจะต้องรีบแก้ไขนะคะเพราะมันต้องเสริมใหม่อย่างเดียวแก้ทำใหม่อย่างเดียวเนาะอ่ะประมาณนี้สำหรับใครที่แบบเผลอมีไปแล้วนะคะแต่ถ้ายังไงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอา safe safe ก็คือขอหนึ่งเดือนนะ
Okay.
หลังเสริมจมูกไปแล้ว มีเพศสัมพันธ์ได้ตอนไหนหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะสำหรับเคสที่เป็นเคสเสริมใหม่แล้วก็ยุบบวมเต็มที่เนาะก่อนจากกันไปอย่าลืมเข้าไปที่ YouTube ให้หมออย่าลืมกดกระดิ่ง ลืม subscribe หมอนะคะให้หมอเป็นคนแรกนั่นเอง ถ้าใครแบบว่าสงสัยหมออยากมีแบบประเด็นอื่นเพิ่มเติมหรืออยากมีแบบเออข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะหมอก็จะเข้าไปตอบเองทุกเคสแล้วก็ทุกช่องทางนี่เองสำหรับวันนี้จมูกหมอนี่หลายปีละนะไม่ต้องห่วงนะแก้ใหม่ไหมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะทุกคน ประเด็นนี้ทำไมจะพูดถึงจมูกตัวเองทำไมก็ไม่ได้สำคัญแล้วจะพูดทำไมประเด็นนี้ทุกคน